สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแม่ๆทุกคนนะคะ คลิปนี้นะคะตักก็จะมาพูดถึงเรื่องมะนาวกับคุณแม่ตั้งครรภ์ค่ะ มีคุณแม่ถามเข้ามาในเพจแม่ลูกสตอรี่นะคะ ว่าคนท้องสามารถดื่มน้ำมะนาวด้วยหรือเปล่า เพราะมะนาวมีรสเปรี้ยวแล้วมีความเป็นกรดด้วย เป็นอันตรายต่อลูกในท้องหรือเปล่านะคะ คลิปนี้ก็มีคำตอบมาให้ค่ะ มะนาวเป็นผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวแต่มีคุณประโยชน์มากมายนะคะ น้ำผสมกับมะนาวสามารถช่วยแก้ปัญหาหลายอย่างได้เป็นอย่างดีสำหรับคุณแม่ในช่วงตั้งครรภ์เลยค่ะ เรามาดูประโยชน์มากมายของน้ำมะนาวกันดีกว่าค่ะ ข้อ1เลยนะคะ ช่วยด้านการเติบโตของสมองทารกค่ะ ในน้ำมะนาวมีโพแทสเซียมด้วยนะคะทำให้สมองของทารกเติบโตในครรภ์ได้เป็นอย่างดีค่ะ แล้วก็ยังมีวิตามินซี ซึ่งเป็นส่วนช่วยให้กระดูกทารกแข็งแรงอีกด้วยนะคะ 2 ค่ะ ล้างสารพิษ การดีท็อกอย่างง่ายๆ ก็คือการดีท็อกด้วยน้ำมะนาวกับน้ำอุ่นค่ะ โดยดื่มในทุกๆเช้านะคะ คุณแม่ตั้งครรภ์สามารถดื่มได้ทั้งวัน แค่ฝานมะนาว หรือบีบน้ำมะนาวผสมกับน้ำอุ่น จิบตอนยังอุ่นๆ หรือจะดื่มเพื่อรักษาความชุ่มชื่นในลำคอในระหว่างวัน ก็เติมน้ำผึ้งเข้าไปด้วยได้นะคะ 3 ค่ะ ช่วยให้ผิวพรรณคุณแม่ดีขึ้น วิตามินซีในน้ำมะนาวจะช่วยให้ผิวพรรณคุณแม่เปล่งปลั่ง และช่วยขับสิ่งหมักหมมหรือตกค้างที่อยู่ในร่างกายให้ถูกขับออกไปค่ะ นอกจากนี้ยังช่วยบำรุงผิว ลดเลือนจุดด่างดำ และยังช่วยให้ผิวไม่แตกลาย จึงเป็นการบำรุงจากภายในโดยแท้จริงค่ะ แต่เพื่อให้ได้ผลดียิ่งขึ้น คุณแม่ก็อย่าลืมทาครีมบริเวณท้องและต้นขาช่วยอีกแรงหนึ่งนะคะ 4 ค่ะ แก้ปัญหาท้องผูก เพราะเมื่อคุณแม่ท้องใหญ่ ลำไส้ของคุณแม่ก็เคลื่อนไหวช้าลงค่ะ ทำให้การขับถ่ายเป็นเรื่องยาก แต่น้ำมะนาวจะช่วยกระตุ้นการขับถ่าย และช่วยให้ลำไส้ดูดซึมสารอาหารได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ดังนั้นการดื่มน้ำมะนาวในตอนเช้าจึงสามารถทำให้คุณแม่ขับถ่ายได้ดีขึ้นนะคะ และข้อต่อไปก็คือสร้างภูมิคุ้มกันค่ะ เวลาที่ตั้งครรภ์หากเจ็บป่วยเพราะเป็นไข้หวัด เราจะกินยาสุ่มสี่สุ่มห้าเองไม่ได้เด็ดขาดนะคะ เพราะในตัวยาอาจจะทำอันตรายกับลูกในท้องได้ ก่อนที่จะมีอาการป่วยการดื่มน้ำมะนาวก็ช่วยได้ เพราะวิตามินซีในน้ำมะนาวจะช่วยปรับระดับความดันเลือดในร่างกายให้ปกติ และปรับสมดุลและช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายทำให้ห่างไกลจากอาการหวัดได้นั่นเองค่ะ คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณแม่นะคะ ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ